ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการนำชมโบราณสถาน อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรผ่านโทรศัพท์มือถือ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่บริเวณวัดสิงห์ วัดสิงห์ ตั้งอยู่นอกเมืองกำแพงเพชรทางด้านทิศเหนือ ในเขตอรัญญิกหรือเขตวัดป่า สิ่งก่อสร้างสำคัญตอนหน้าสุด เป็นฐานอาคารขนาดใหญ่ ทำฐานซ้อนกันสองชั้น ฐานชั้นล่างหรือฐานทักษิณ ก่อเป็นฐานบัวลูกแก้วอกไก่ ผนังด้านข้างก่อด้วยศิลาแลงสูงจากพื้นขึ้นมาเพียงเล็กน้อย โดยรอบฐานทักษิณมีแท่นใบเสมาจำนวนแปดแท่น ทำให้ทราบได้ว่า อาคารที่สร้างบนฐานทักษิณคืออุโบสถ ซึ่งแต่เดิมในสมัยสุโขทัยใช้เป็นวิหารมาก่อน สอดคล้องกับแบบแผนการก่อสร้างวัดในสมัยสุโขทัย ที่นิยมสร้างวิหารให้มีขนาดใหญ่อยู่ทางด้านหน้าวัด สำหรับการเปลี่ยนหน้าที่ของอาคารด้านหน้าของวัดสิงห์ จากวิหารเป็นอุโบสถ เกิดขึ้นในช่วงสมัยอยุธยา สำหรับเจดีย์ประธานของวัดสิงห์ เหลือร่องรอยเฉพาะฐานหน้ากระดานและฐานบัวสี่เหลี่ยม โดยตอนล่างของเจดีย์ทำเป็นซุ้มพระยื่นออกมาทั้งสี่ด้าน องค์เจดีย์ก่อด้วยอิฐ ส่วนยอดเจดีย์พังทลายหมดแล้ว